สำหรับคลิปนี้ เราจะมาพูดถึง เสือสมิง เสือสมิง เป็นผีหรือปีศาจตามความเชื่อของชาวไทยและชาวกะเหรี่ยง ที่เกี่ยวข้องกับป่า และภูตผีวิญญาณสิ่งชั่วร้าย เสือสมิง คือผีหรือปีศาจ มีรูปร่างเป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่ อาละวาดกินคนเป็นอาหาร เชื่อว่า เสือสมิงเกิดจากเวทมนต์คาถาทางไสยศาสตร์ หรือเป็นเสือที่กินคนเข้าไปมากๆ แล้ววิญญาณของคนที่ถูกกิน ก็ไปสิงอยู่ในเสือตัวนั้น จนกลายเป็นเสือสมิง เสือสมิง โดยปกติจะมีร่างเป็นคน แต่สามารถแปลงร่างเป็นเสือได้ในเวลากลางคืน และออกหาเหยื่อ เมื่อออกล่าเหยื่อ จะแปลงร่างเป็นบุคคลต่างๆนานา เพื่อล่อลวง เช่น แปลงเป็นลูกเมียของเหยื่อ หรือแม้กระทั่ง แปลงเป็นพระธุดงค์ก็มี เสือสมิง ตามความเชื่อของชาวกะเหรี่ยง เชื่อว่าเป็นเจ้าป่าเจ้าเขา หรือพระภูมิเจ้าที่ ที่ดูแลรักษาปกป้องป่า จึงมีความเชื่อและข้อปฏิบัติว่า ห้ามล่าสัตว์ หรือตั้งห้างบริเวณที่เป็นโป่ง ซึ่งเป็นแหล่งที่เป็นชุมนุมของสัตว์ป่า มีผู้ที่เคยพบเห็นเจ้าของโป่งในเวลากลางคืน อ้างว่ามีดวงตาสามดวง ตาดวงที่สามอยู่กลางหน้าผาก และเป็นสีเขียวเรืองแสงในความมืด มีเรื่องเล่ากันว่า ผู้ที่พบเจอกับเสือสมิง มักจะปรากฏเป็นผู้หญิง หรือเป็นเมียเข้ามาตามถึงในป่า แจ้งว่าลูกป่วยให้กลับบ้านเป็นต้น ถ้าลงไปก็จะถูกฆ่าตาย บางถึงกับว่า เมื่อมีผู้ไม่ยอมลงไป สักพักก็กลับมาใหม่พร้อมด้วยคนอีกสี่คน หามคานใส่ศพของลูกหรือเมียมาก็มี มีบางคนที่ยิงปืนใส่ เช้ามาเมื่อลงจากห้าง ก็พบว่ามีรอยเท้าเสือขนาดใหญ่ เพ่นพ่านอยู่บริเวณนั้น โดยเชื่อว่าคนสี่คนที่เห็นว่าหามคานนั้น คือขาทั้งสี่ข้างของเสือเป็นต้น ได้มีพระราชนิพนธ์บันทึกถึงความเชื่อเรื่องเสือสมิง ของผู้คนที่อาศัยในแถบนี้ ความตอนหนึ่งว่า ราษฎรชาวเมือง เชื่อถือกลัวเสือสมิงกันมาก เล่ากันว่า ที่เมืองเขมร มีอาจารย์ทำน้ำมันเสือสมิงได้ ศิษย์ได้ลักน้ำมันนั้นทาตัวเข้า กลายเป็นเสือสมิงไปถึงสามคน พลัดเข้ามาในแขวงเมืองจันทบุรี ตัวหนึ่งเป็นเสือดุร้าย เที่ยวขบกัดคนตายที่พลิ้วสองคน ที่ปากจันหนึ่งคน ที่ป่าสีเซนสองคน รวมห้าคน อาจารย์เที่ยวตาม ได้บอกชาวบ้านว่า ศิษย์สามคนลักน้ำมันเสือสมิงทาตัวเข้า กลายเป็นเสือไปทั้งสามคน บิดามารดาของศิษย์นั้น เขาจะเอาลูกของเขา จึงมาเที่ยวตามหา แล้วสั่งไว้ว่า ใครพบปะเสือตัวนี้แล้ว ให้เอาไม้คาน ตี หรือมิฉะนั้น ให้เอากะลาครอบรอยเท้าเสือนั้น ก็จะกลับเป็นคนได้ แต่วิธีจะแก้นี้ ทำได้ก็แต่เมื่อเสือนั้นยังไม่ทันได้กินคน รังควานทับเสียแล้ว ถึงจะทำวิธีที่บอกก็ไม่อาจจะกลับเป็นคนได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดี <laughs>